ส่องวินเมธวินเข้ากองกับมินพีชญา มีแต่คนแซวผู้กำกับดูแลพระเอกดีเกินในซีรีส์แอปร้ายให้นายไม่รัก วินเมธวินถ่ายทำซีรีส์ Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รัก กับนางเอกสาวมินพีชญา งานนี้ผู้กำกับอย่างกูเอกสิทธิ์ ไม่บอกก็ดูรู้ว่าดูแลพระเอกเป็นพิเศษออกหน้าออกตาเลยทีเดียวทำเอานางเอกและนักแสดงในเรื่องถึงกับยอมในความมีเสน่ห์ของวิน ที่ผู้กำกับพร้อมดูแลดีมากจริงๆ ลำเอียงแบบเห็นๆเป็นอีกคู่ที่ต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกันของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สำหรับวินเมธวินกับมินพีชญา ในซีรีส์ Devil Sister แอปร้ายให้นายไม่รัก เป็นฝีมือการกำกับของผู้กำกับชื่อดังกูเอกสิทธิ์ ซึ่งต้องยอมรับว่านอกจากจะดูแลการถ่ายทำแล้ว ยังดูแลพระเอกดีเป็นที่สุด ซึ่งเจ้าตัวลงภาพในกองพร้อมแคปชั่นว่า ใส่ใจพระเอกมากกว่านางเอกตรงไหนเอาปากกามาวง กองถ่ายแอปร้ายให้นายไม่รัก เล่นเอานางเอกอย่างมินถึงกับบอกว่าแค่เลือกรูปลงก็ดูแล้วว่ารักใคร ถึงกับต้องเรียกหาท่านเปาเพื่อทวงความยุติธรรมกันเลยทีเดียว